ไข่นึ่งกุ้ง เมนูที่มีโปรตีนดีๆ สำหรับร่างกายนะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ เบื่อเมนูไข่ต้ม ไข่ลวก ไข่ตุ๋น ลองมาเป็นเมนูไข่นึ่งกุ้งดูนะคะ วิธีทำตามนี้เลย น้ำซุปที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีน้ำมันงา 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะ ผงรสดีหรือผงซุปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลประมาณ 1 ส่วน 4 ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากันกับน้ำ 200 ml เดี๋ยวเราจะทำเป็นน้ำซุปราดกันนะคะ คนต้นหอมใส่ลงไปในจานที่เราจะใช้นึ่งวันนี้ เหลือใบไว้นิดนึง ไว้ตกแต่งข้างบนนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งขึ้นอยู่กับความชอบของทุกท่านเลยนะคะ ว่าอยากใส่เยอะใส่น้อยนะคะ วันนี้ใส่กันอยู่ที่หกตัว แบ่งช่องไว้ให้ไข่ด้วยนะคะ เทไข่ลงไปตามช่องที่เราเตรียมไว้ ใส่น้ำซอสลงไปครึ่งหนึ่ง นึ่ง 6 นาที เดี๋ยวมาเจอกัน 6 นาทีเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะราดน้ำซุปไปอีกนิดนึงนะคะ โรยต้นหอมที่เตรียมไว้ เรียบร้อยค่ะ ไข่นึ่งกุ้ง เรียบร้อยค่ะ